นี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ ถ้าเกิดว่ารักคนนี้ก็กด love นะ ติดตามด้วยล่ะ ไม่งั้นมีงอนแน่ เอ๊ะสวัสดีจ้า กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะ ไม่เบื่อใช่ไหม ใช่เฮ้ วันนี้ก็สัญญากันไว้แล้วว่าจะ อะไรนะนั่นสีอะไรวะ วาดตา วาดหน้าเรียบร้อย ใช้ปากกา เรียบร้อยคราวนี้เราก็จะมาลบกัน แต่แป๊บนึง ปิดปากกาก่อนเดี๋ยวหมึกไปนั่น คือจุ๊บ ฮึบ เรียบร้อย โอเค จะมาลบกัน แม่งลำบากชีพหายเลย โอเค ตัดต่อแล้วกันแล้วนะ เอ๊ะเสร็จแล้วจ้า โอเค ทำอะไรต่อดีเด้อทำอะไรดีอะ เอ้ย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 ปากปากปากฉัน เอ้ย เอ้ย โอเค จะเขียนว่า จิ บิ ทา มิ ลูอุ๊ย ลู แชนแนลเอ้ย แชนแนล แล้วกันเสร็จแล้วรักมุ้งมิ้งโอเค เสร็จแล้วจ้า ตัวเพื่อนสาวเราเงี้ยวลาก่อนนะ บาย จุ๊บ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 